สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 22 มกราคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับตามระบบของเรานะครับนะเป็นรอบสัญญาณที่กำลังจบรอบนะฮะจบรอบก็คือเป็น Action Market แล้วก็ปิดด้วย Action Market เช่นกันนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะไม่เยอะแล้ว เพราะว่าเกิดจาก Demand Effective Expansion ที่เป็น Effect นะครับผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งที่สูงกว่าไปแต่ปิดแท่งแดงนะครับส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อหรือเปอร์เซ็นต์การขึ้นต่อก็จะมีไม่เยอะแล้วนะครับนะฮะจะต้องรอดูก่อนเพราะว่ายังเอฟเฟกยังไม่หมดนะครับยังเอฟเฟกยังไม่หมดนะฮะแบบนี้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงอยู่ในกรอบอยู่เลยนะครับเป็นหลุมๆเนินๆนะครับแบบนี้ก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway เช่นกันนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อนะฮะแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดยังคงเป็นรอบสัญญาณที่เกิดแคบๆเท่านั้นนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 13 แท่งก็ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับหรือว่าพักตัวก่อนเพราะว่า Sto ทำ super ทิ้งไว้นะครับสรุปแล้วเขาก็เกิดการพักตัวจริงๆนะครับเมื่อวานทั้งวันเลยไม่ไปไหนนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ของ time frame นี้ก็บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นเพราะว่าเปอร์เซ็นต์น่ะจะมีอยู่พอๆกันนะครับแต่เราสันนิษฐานและคาดการณ์ว่าตรงนี้มีโอกาสที่จะทำ higher high คงจะต้องใช้เวลาอีกระดับหนึ่งหรือว่าแค่เหวี่ยงขึ้นไปเจอเฉยๆนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังเป็นรูปเนินนะครับก็คือเป็นโมเมนตัมเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นนะโมเมนตัมขาขึ้นก็นิดเดียวเองนะครับที่เป็นเอฟเฟกนะครับจะไม่เยอะนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนก่อตัวเช่นกันนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นดังนั้นนะครับแรงซื้อแรงขายพอๆกันนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นยังคงอยู่ในกรอบอีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับยังไม่เดินทางนะครับหากเขาจะขึ้นก็จะต้องเกิดรอบสัญญาณใหม่ที่ชัดเจนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลง confirm ด้วยแท่งนี้นะครับนะอีกครึ่งชั่วโมงก็น่าจะ confirm ได้นะครับนะฮะตรงนี้นะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้เช้าๆเลยเมื่อวานเราบอกว่าเขาขอพักตัวก่อนยังไม่ไปไหนไกลนะครับผลปรากฏว่านะครับการพักตัวนี้นะครับก็ย่อตัวลงมานิดนึงแล้วก็ไม่เดินทางต่อนะครับสรุปแล้วเป็นกรอบนะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขอลงได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การลงก็เหลือนิดเดียวนะครับเหลือนิดเดียวไม่เยอะแล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้ชัดเจนมากกำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับก็คืออยู่ในโหมดของการพักตัวนั่นเองนะครับ โมเมนตัมฝั่งขาขึ้นอาจจะอยู่บริเวณนี้นะครับอยู่ไม้หนึ่งของเราเนี่ยนะฮะขึ้นมาตั้ง 4,000 กว่าจุดนะครับตอนนี้มีการพักตัวลงมาสักประมาณ 1,000 กว่าจุดอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนเข้าโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดกำลังมีโอกาสที่จะเกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่การลงครั้งนี้นะครับจะอยู่ในกรอบแคบๆนะครับเพราะว่าจะไม่มีแรงนะครับเพราะว่าแรงเมื่อไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ไปไหนไกลแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันที่ตลาดใกล้ปิดแล้วตลาดเริ่มวายนะครับเอฟเฟกต์ต่างๆก็จะเริ่มลดลงนะครับนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับวันที่30กับวันที่31เวลา 2 ทุ่มกว่าๆโดยประมาณจนถึง 4 ทุ่มนะครับนะฮะก็เป็นเนื้อหาต่อเนื่อง2วันนะครับสำหรับการวางแผนของเดือนหน้านะครับก็สามารถทักทายกันมาได้สำหรับท่านที่ลงเรียนแล้วนะครับก็ confirm การเข้าเรียนเข้าทบทวนได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ